เยอะมันเยอะนะ มาล้าง
บางรูปก็โกนผมแล้ว
ซื้อเสียไว้ก็
บางรูปก็โกนผมแล้ว บางรูปก็ยัง ไม่เห็นเด็กวัยรุ่นเลย ก็อยู่ข้างในนะคะ อยู่ข้างในนะคะ เราก็ไม่ได้เข้าไปถ่ายข้างใน วัยรุ่นไม่ค่อยมีนะคะ มีแต่เด็ก เอาเลย อยู่ข้างในนะคะ บางรูปก็โกนผมแล้ว เต็มวัดเลย บวชมื้ออื่น บวชมื้ออื่น
โกนหัวแล้วก็บวชหน้า บวชขาว
มื้ออื่นก็จั่งบวช
เหมือนกันนี่
กิน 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 เขาติบข้าวคอยอยู่ปุ๊บ
เอามาอีกเอาเลยนะ
กิน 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 ดี
โอ้ย เขาน่าจะกินเอาเลย กินด้วยข้าวเพื่อกัน
เออ แม่นั่นแหละ ข้าวเช้าเลย แต่ผมทานกาแฟครับ มาค่ะ มาค่ะ
มา เอา กิน
แม่มันโยกขึ้นเลยเด็กกินน่ะ เอาหักเอาสิ หักเอาคนละครึ่ง
โอนบ่
เขาเล่นคนนะ มันว่าให้มาตัดผมให้แรกนี่เด้อ
ไปเมื่อนั้นแหละ 50 บาท
เอามาแล้ว
อันนั้นเพิ่นละเมอบ่
โอ้ เพิ่นละ
เขาพูดว่าจะจึกอะไรนั้น ฮอดมือแล้วจ้ะ
เจ้าบอกผัวไอ้นี่มาแล้วผัวเป๊กนะเข้าเดียวเนี่ย ปวดลงไปเอ็นลงไป
เลยแล้วบอกว่าเอาเสื้อผ้าลงมาแล้วบอกอยู่
เดี๋ยวนี้จักว่าบอกฮะ
เดี๋ยวนี้ประตู
แฮร์รี่ มานางเอก
มันมีมือ
มาละ นางเอก
ทะเลก็ไม่กินบ่
เอาประกอบกูเชิญน้ำเลย คือน้ำถือเป็นเขานี่
แล้วเป็นนางๆ คือ
เขาเบิกก็คอยเห็นแล้วเนาะ เฮ้ย เม็ดอันนี้
หวาน
เป็นบทบาทที่จะโลก
แกงไก่แกงหน่อไม้โคตร กินแล้วก็คัด
บวก เอาแม่
กินดูนี่เด้ กินดู
เมื่อคืนนี้ได้กิน
ลงเพลจะมีผักได้น่ะ เอาลงมาลวกผัก ค่อยแล้วเอาลงมาเพล
ได้กินอยู่บ่แกงอะไร
เลยมาเพลนะ
แกงอะไร เรา
ได้กินผักกาดดอก เอาลงมาลวก เมื่อแล้วป้าบอยจ่งไว้ให้กิน
เอาจ่งมาเถอะเด้อ พูดกันหน่อยอ่ะ ไปกินอยู่ว่าคนเด้อ
อันผัดเส้นให้เด็กน้อยเมื่อคืนนี้ เมื่อก็เมื่อกินแกงเหล้ามันป้าบอย มีเส้นกับซุปค่อยผัด เจ้ามีเส้นมา <laughs> เออ ลงมาโฮมมาค่อยโลด ค่อยรับหมดทุกอัน <laughs> ไม่ได้ไปเลยนะ รับตั้งแต่เกลือพี่ละ <laughs> มาโลด ได้มารับตั้งแต่เกลือขึ้นไปจนรถข้าวสาร
มัวแต่ทำงานครับ ขอบคุณค่ะ ไม่เคยเข้าวัดเลย นานมากแล้วค่ะ มาค่ะ มาทำบุญด้วยกัน
ไปมาหาให้เราเห็นกันยังไม่ได้กินข้าว อันนี้คือเนี่ย เอ้ย เราค้ำเขา เข้าเที่ยง
พ่อเอาน้ำมา
เข้าแลง
วัดนะคะ เข้าวัดปัก บุญกุศลหนุนนำเนาะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดู ก็ขอให้ได้บุญได้กุศลนะคะ กินข้าวนำกันเด้อ
ยายแล้ว